อยากเล่นเกมมาดูช่องเฟรมสิครับ อยากเล่นเกมมาดูช่องเฟรมสิครับ
สวัสดีครับครับผมก็เรากลับมาเจอกันอีกครั้งนะครับใน
ครับ
garkgamegubb นะครับผมตบมือ นะครับผมสำหรับใน EP นี้เนี่ยพอดีว่าผมเนี่ยได้ไปเจอกับการเฉลิมฉลองนะครับของทางโอเดงยาที่ฉลอง 30 ปีนะครับของการ์ตูนเรื่อง
เดี๋ยวนะมาด้วยกันมั้ยเนี่ย
กำลังสั่งแก๊ปอยู่อะไรวะล่ะ
มันใช่ โอ้โห
นะครับก็มีการเอาการ์ดของการ์ตูนนะครับเรื่อง Yu Yu Hakusho นะครับคนเก่งฟ้าประทานคนเก่งทะลุโลกผีไม่ใช่ผีคนไม่ใช่คนนักสืบโลกยันอะไรก็แล้วแต่นะครับมันคือเรื่องเดียวกันแล้วแต่ว่าคุณจะรู้จักจากไหนนะฮะสำหรับใครนะครับที่อยากจะติดตามนะครับว่าจะสามารถเป็นเจ้าของตัวการ์ดได้ที่ไหนนะครับก็สามารถเข้าไปติดตามได้นะครับในเพจของโอเดงยาได้เลยนะครับสำหรับใครที่คิดถึงความหลังก็ตามเหมือนกันนะครับก็สามารถหาซื้อขนมของโอเดงยาได้ตามร้านค้าชั้นนำทั่วไปเลยนะครับเราก็มีตัวอย่างการ์ดมาให้ดูเหมือนกันนะครับก็จะมีทั้งแบบ big card แล้วก็แบบการ์ดที่เป็นรูปแบบธรรมดาทั้งเป็น normal นะครับและเป็นขอบทองด้วยนะครับก็เดี๋ยวเราขึ้น insert ให้ดูกันนะครับผมโอเคสวยงามเลยอะไรวะเนี่ย
เอ้ย อะไรครับเนี่ย อะไรครับเนี่ยโอ้โหคุณไม่ปิดเสียงตอนถ่ายงานเหรอครับ
มีคนไม่ปิดเสียงโทรศัพท์ตอนทำงานนะครับคนอย่างนี้นะควรประณามนะครับเรียกว่าประจานเลยทีเดียวนะฮะ
ขอโทษครับ ขอโทษครับขอโทษครับ
นิสัยไม่ดี
โอเคนะครับก็เดี๋ยวเราไปเริ่มเกมกันเลยดีกว่านะครับกับเกม Yu Yu Hakusho ภาค 2 ของเครื่อง Super Nintendo นะครับผม
ไปครับผม
Yu Yu Hakusho 2 ฮาคุโตะโนะโชเกมต่อสู้จากการ์ตูนชื่อดัง Yu Yu Hakusho หรือที่รู้จักกันในชื่อไทยผีไม่ใช่ผีคนเก่งฟ้าประทานคนเก่งทะลุโลกไม่ว่าชื่อไหนก็คือเรื่องเดียวกันทั้งนั้นเขียนโดยอาจารย์โยชิฮิโร่โทงาชิผู้เขียนเดียวกับ Hunter Hunter นั่นเองจากที่ภาคแรกเป็นเกมต่อสู้แนว Turn Based มาในภาคที่ 2 นั้นได้มีการปรับเปลี่ยนแนวเกมมาเป็นแนวต่อสู้ 2D จะจำหน่ายในปี 1994 โดยบริษัทนัมคอร์ดหรือนัมโคในปัจจุบันผ่านเครื่องเกม Super Famicom ส่วนเกมในภาคนี้ได้หยิบเอาตัวละครในช่วงภาคงานประลองแห่งความมืดมาให้ได้เล่นกันนำโดยกลุ่มตัวเอกอุราเมชิยูสุเกะคุวาบาระฮิเอคุรามะและอาจารย์เกนไครวมไปถึงฝ่ายผู้ร่วมงานประลองทั้งโทงูโร่จินชูชิชิวากามารุและตัวละครก่อนเข้าภาคนี้อย่างซึซากุวิธีการบังคับก็จะเหมือนเกมต่อสู้ทั่วไปแต่จะมีความพิเศษคือหากเราเหลือเลือดน้อยประมาณหนึ่งจะสามารถนำเอาท่าพิเศษมาใช้ได้เช่นท่ากระสุนวิญญาณลูกใหญ่ของยูสุเกะคลื่นหมัดมังกรดำของฮิเอซึ่งท่าพิเศษเหล่านี้หากกดติดอาจพลิกเกมจากฝ่ายที่เพลี่ยงพล้ำมาเป็นผู้ชนะเลยก็เป็นได้ ครับผมก็เดี๋ยวเรามาหาประกบคู่กันก่อนนะครับว่าใครจะได้เจอกับใครนะฮะ
อันนี้ส่งตรงนี้
เดี๋ยวก่อนเอาตรงนี้ก่อนเอาตรงนี้ก่อนเอาตรงนี้ก่อนเดี๋ยว
ไม่
ไม่ได้ส่งด้วย
เฮ้ย
ค่อยกิน
นั่งเฉยๆก็เดี๋ยวก่อนทำไอ้นี่
ก็เห็นบอกยังไม่กินข้าวกันก็อุตส่าห์จะสั่งข้าวให้
นี่
กำลังอัด
เนี่ยผมหวัง
ก่อน
อยู่
ดีนะเนี่ย
เนี่ยเดี๋ยวจะมาเล่นอะไรเนี่ยคนเก่งฟ้าคำรามเนี่ย
ได้
ฟ้าประทานงั้นเดี๋ยวเรามาจับคู่กันเลยดีกว่านะครับว่าใครจะเจอใครกันก่อนนะครับผมเราจะใช้วิธีไหนดี
ไม่ใช่ผมไม่ใช่ผมไม่ใช่ผมเหมือนเดิมง่ายๆกำแบกำแบ
ยังไงอะ อีกแล้วเหรอ
กำแบ
พร้อม3 2 1กำแบกำแบ
กำแบ
โอเคเจอกันก่อน
ผมเจอพี่อีกแล้วเหรอ
ไปหมด
สำหรับ รุ่นนะครับที่ทันกับการ์ตูนเรื่องนี้และรุ่นที่เรียกว่าตามมาทีหลังนะครับผมก็จะเป็นการเจอกันนะครับระหว่างอุราเมชิยูสุเกะนะครับที่เป็นจอย2เจอกับเอนะครับที่เป็นจอย1 นะครับผม
เกม โอเค ผมจอย2
โอเค ก็เริ่มเลยนะครับ
เอ้ย
ด้วยความตัวเล็กนะฮะ
ตัวเตี้ย
เรารอด
โอ้ยหมัดรัว
ไอ้ถอยไป นี่แน่นี่แน่
ไม่เคยเล่นแต่ว่าเมื่อกี้ก็ฝึกมา เฮ้ยติดสตันด้วย
ใช่
ถ้าพระเอกปล่อยพลังเหมือนยิงปืนแมกนัมเลย
โอ
เฮ้ย้เดี๋ยว
ยโอ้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 ย
ไม่ตายไงวะจำไม่ได้
ไม่รู้แล้ว
เราให้ไปทำการบ้านมาแล้ว
เราให้ไปแล้วเมื่อกี้ให้แล้ว ไอ้ไม่โดนนะ ไอ้
เตะล่างเตะล่าง
นี่แน่
เอ้ยเดี๋ยวตายเฉย
เมื่อกี้มันคือการเป็นคล้ายๆแพรรี่นะครับก็เป็นการท่า ล็อกหลบ แล้วก็ไปเจอข้างหลัง
ไม่ล็อกเลยอ่ะหายตัวมาข้างหลังเลยอ่ะ
แล้วคนเนี้ย
วินวอล์กอ่ะ
หัวล้อสะใจมากเลยใช่ไหมเมื่อกี้
แน่นอน
แล้วให้รักเขาเก่งเกมควงๆอะไรอย่างนี้ตลอดเลย
เดี๋ยวเราไม่เน้นจังหวะนะครับเราเน้นแบบ skill บอกเลย
ควงจอยเลย
ใช่ควงจอยสิ
เนี่ยเราเล่นอะไรเงียบๆอ่ะ
เล่นแบบจังหวะอะไรเนี่ย
เดี๋ยว
ไอ้อะไรล่ะ
แทงเข่าเฮ้ยเราอาศัยอย่างนี้
ตัดล่างตัดล่าง
เอา
โอ้พี่ไม่กดตัดล่างอ่ะพี่อ่ะ
น้องเด็กร้านเกมเนี่ย เอ้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ยทำไม่ตายจะใช้ทำไม่ตายเหรอ
พี่ตัดล่างนี่ โหพี่แม่ง
นี่ทำไมมันไม่
เอ้ยเอ้ย
เอ้า
อ๋อกดผิดนี่หว่า
เนี่ยไกลเนี่ยตัดล่างเนี่ยพี่ เนี่ยโซต้าคัมโปยเลยเนี่ยจังหวะเนี้ย
โอ๊ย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 พอดีเลย
โอ้โห ไม่อยู่อัปเปอร์คัต
โอ๊ย
โดนแบบยกแขนขึ้นมากันเนี่ย
โอ๊ยไม่ใช่แล้ว
โคตรฟุกอะ
แม่งเอ้ยกดไม่ออกกดแบบเอ๊ะยังไงวะ อะไรล่ะ โอ้ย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 โดน
นี่
backdrop
เยอรมันซูเพก
เยอรมันซูเพก ชอบชื่อจริง
โอ้ยโอ้ยโอ้ยโดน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 
นั่นไป นี่ใครติดนี่อ่ะ
เล่นมุกอีกแล้วอ่ะ
ผมอยากปาจอยอะถ้าผมไม่เกรงใจแล้วเป็นจอยพี่
อ๋อปลาจอย
เรียบร้อยนะครับ
ปลาจอยเพราะว่าสู้ไม่ได้
โอเค ปาจอยใส่มึงไง
ก็แมตช์แรกผมชนะไปนะครับก็เดี๋ยวให้เด็กๆ2คนเขาเล่นกันก่อนนะครับผม
โอเค ฮะ ไอผมต่อเลยเหรอ
ต่อดิ
ผมขอจอยหนึ่งผมขอจอยหนึ่งไม่เอาผมขอจอยหนึ่ง
เอา
ผมขอจอยหนึ่ง
มา โทงูโร่ 80% นะครับเจอกับอาจารย์เอ็นไข่นั่นเองนะครับผมในร่างของหน้ากาก
โอ้โห
เลกันไม่ได้กระสุนวิญญาณไม่ได้นะ
นั่งต่อยอ่ะต้องนั่งต่อยอ่ะ
นั่งต่อยอย่างหนักอะเห็นไหมดูแขนดูกล้ามแขนด้วยเห็นไหม
อุ้ยโอ้โห
นี่พุ่งกลางอากาศ
กลางอากาศ
ได้เลยจับอย่างนั้นเหรอ
แต่อย่างเบาเลยนะเห็นไหม
อุ้ย
ไม่รู้อ่ะกูต้องไม่แพ้
โอ้ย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 เฮ้ยไม่เอานะใจเย็นอ่ะ
ก็อย่างที่บอกนะครับว่าในการเล่นครั้งนี้นะครับ
นี่เอาชนะ
เอา
สำหรับคนแพ้นะครับมีบททำโทษด้วยนะฮะ เขาเลยตั้งใจกันสุดๆเลยนะครับผม
ไม่ประเด็นอะก็ยังอธิบายไม่เสร็จเลยผมแพ้แล้วอะ
ใช่
เอ้าก็ช่วยไม่ได้
อะไรวะเนี่ย
โอเคมา
ต่อเลยต่อเลยต่อเลย ยังไงสิ
อุ้ย
ยังไงสิ
มัน กดยังไงวะท่านั้นน่ะ
อ้าวก็ไม่รู้เองอ่ะก็เหมือนเมื่อกี้อ่ะ
ใช่ ขอโอกาสดูแล้วนะ
ไม่มันจำได้ว่ามันกดยังไงแต่มันกดไม่ติดมันจำฟีลลิ่งไม่ได้อ่ะ นี่จะจับแม่งเลย
โอ้โหเหี้ยอะไรเนี่ย
เหวี่ยงไปดิ ก็เหมือนกับเกม Street ทั่วไปนะครับที่ถ้าปล่อยท่าพิเศษก็เลือดจะลดเวลากันด้วยนะครับ
โอ๊ย อ๋อย
โอ้ยเลกันมา ไปยังไงสิ เอ้ยเอ้ยยังไง
อุ้ย
เราใช้เทคนิคยังไง
นี่ ยังไงยังไง เอ้ย
จับสิโอ
โอ้
ยโดนจับแทน
นี่ชนะครับผม
ย
โอเคครับผมน่าจะรอดแล้วถ้ามันแพ้
ถ้ามันแพ้ไงถ้ามันแพ้
โอเคโอเค ตอนนี้เดี๋ยวเราอธิบายก่อนตอนนี้ผมกับพี่เก่งอ่ะถือว่าลอยตัวละ
ก็ต่างคนนะครับต่างมีคนละ1แต้มนะครับก็แน่นอนว่าถ้าเบนนี่นะครับไม่สามารถเอาชนะในแมตช์นี้ได้เขาจะเป็นคนโดนลงโทษในเกมนี้นะครับ
ถ้าเกิดสมมติเสมอกันขึ้นมาแต่ผมขอผมอยากวัดกับมันผมให้พี่รอดไปเลยอ่ะ
ได้
ได้ถ้าสมมติเสมอกัน 1-1อ่ะพี่รอดไปเลยถือว่าพี่แม่งแชมป์ไปแล้วเอาพี่แม่งเล่นเก่งมากเกมเนี้ย
ได้
เดี๋ยว
แล้วเรามาวัดกันอีกรอบหนึ่ง
พี่แค้นอะไรผมมาเนี่ย
โอเคพร้อมนะครับต่อเลยกับคูราม่านะครับแล้วก็เจอกับพีเอนะครับผม
น้องอยากดูท่าก่อนไหมครับ
ฮะ
น้องอยากดูท่าก่อนไหม
ไม่ต้องดูอะมาขนาดนี้
ยังไงก็ไม่รอดหรอก <laughs> เอาจริงๆอะ
ไม่รอดแล้วแหละ อ๋อ
ใครเล่นตัว
อ่ะ
ยัง
ถือดาบ
ยัง ยัง
โอ้ย
คุณเล่นตัวไหน
ยัง
เล่นดาบเนี่ย
ยังไม่จำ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 
โอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ย โอ้ย โอ้ย โอ้โหอะไรวะเนี่ยโคไตบูชิอีกแล้ว ชอบท่านี้ว่ะ
นี่แน่
โอ้ย
แซ่ฟาดหน้า
เฮ้ย
แซ่ฟาดหน้าไปดิ
ทำไมมันจบไวยัง
พยายามสุดๆแล้ว
ไม่นะน้อง ไม่นะ
พยายามสุดๆแล้ว
อ่ะรอบที่สองครับรอบที่สอง
รอบสองมา
โคไตบูชิอีกแล้ว
ก็ได้ไปเลย
ผมอยากเห็นท่านั้น
อ๋อ
มันคือท่าอะไร
อะไร
โบใจเย็น
ท่าเมื่อกี้ไอ้ท่าดอกกุหลาบพันตัวแบบนี้เอง
เออชัดเจนเนาะนี่แน่โรสวิปโรสวิปแซ่กุหลาบ
โอ้ย โอ้ย
แซ่กุหลาบไม่โดนไม่ออกนี่โดนไปเด้
โอ้ย มันระยะมันไกลจริงโอ้โห
แซ่กุหลาบ
โอ้ยกูแพ้เลยได้ไหมเนี่ย
เอ้ยไม่ออกวะ
อย่า
ทำอะไรแทบทำอะไรไม่ได้
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
บ๊ายบาย
ถ้าไม่ตาย ถ้าไม่ตายเลย
อันนี้คือท่าไม้ตายใหญ่นะครับของคุราม่านั่นเองนะครับก็เป็นการเรียกต้นไม้ที่กินสิ่งมีชีวิตออกมานะครับผม
เหมือนคลิปนี้กูโดนแกล้งอะ
ไม่ได้โดนแกล้งเลยเมื่อกี้ให้โอกาสแล้ว
ไม่โดนถามแล้วว่าน้องอยากดูท่าก่อนไหมอยากกดสูตรก่อนไหมเออ
ดูไหม ทำไหม ก็นะครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการแข่งขันในเกม Yu Yu Hakusho ภาค 2 นะครับของเครื่อง Super Famicom นะครับสำหรับคนไหนนะครับที่คิดถึงตัวของเกม Yu Yu Hakusho นะครับแล้วคิดถึงตัวการ์ดของโอเดนยานะครับก็สามารถไปหาซื้อกันได้นะครับในร้านค้าชั้นนำทั่วไปนะครับก็ตามเซเว่นทั่วไปนะครับนะตัวการ์ดนะครับก็เดี๋ยวเราขึ้น
เซเว่นอีเลฟเว่น
insert ให้ดูนะครับว่าเป็นแบบไหนก็มีการออกมาแล้วแต่ว่ายังไม่มีการจำหน่ายอย่างเป็นทางการทั่วไปนะครับ
เออ
ก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับคนที่คิดถึงนะครับก็มาดูกันได้นะครับ
โอเค
ครับผมก็มาถึงช่วงที่ไม่อยากให้เกิดขึ้นนะครับก็คือบททำโทษนั่นเองนะครับสำหรับในวันนี้นะครับเราก็มีบททำโทษก็คือเนื่องจากเรามีขนมโอเดงย่าแล้วเนาะเราก็เลยให้น้องๆเขาแบบสบายๆแล้วกันด้วยการกินโอเดงย่าเป็นการ
ไปไหนเรา หันเข้ากล้อง
เฮ้ย
ลงโทษนะครับผม
เฮ้ย โอ้กินขนมที่ชอบเลย
แต่ว่าวิธีการกินนะครับก็คือเราจะเอาไปแช่ไว้ในน้ำ
เฮ้ย
<laughs> แล้วค่อยกินทีหลังนะครับผม
ว่ายังไงนะ
แปรรูปอ่ะ
ใช่ก็นี่ไงก็เฮ้ยมันจะได้แบบประหยัดพื้นที่ไงกินง่ายๆมีน้ำโล่งคอ
อ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อ
แล้วก็เอาแบบโอเดงย่าไปบดก่อน
โอเคเอากินกันเลยพี่ผมกลับบ้านแล้ว
<laughs> ไปไหน <laughs> นะครับผมนี่แหละฮะก็คือบทลงโทษของเราเดี๋ยวจะเป็นยังไงก็ไปดูกันเลยครับผม
และ
This for you
น้ำพวกเนี่ยน้ำดื่มโรงพยาบาลเกษมราษฎร์ น้ำดื่มโรงพยาบาลเกษมราษฎร์
ก็คือกินปุ๊บพร้อมเข้าเลย พร้อมไปต่อเลยหยิบขนมมาไหนวะโอเค
อะไรพี่
เราแกะกันให้ดูตรงนี้เลยนะครับ
นี่นะครับ
กูต้องกินอันนี้จริงๆเลย
เราจัดการนะครับมันจะได้ย่อยง่ายๆเนาะเราก็เลยแบบว่าเข้าแบบนิดนึง
โหแล้วบดด้วย
แล้วทำให้แบบมันกินง่ายๆไงเดี๋ยวติดคอ
โอ้โห
เข้าโรงพยาบาลต่อเลย
อ่ะมา ให้ดูก่อนนี่นะครับก็เรียบร้อยบทเต็มที่นะฮะ
คือตอนนี้ผมถือถ้วยเหมือนแบบเอครับอะแบบว่ารับถ้วย
ฉลอง
เฮ้ยรับถ้วย
ได้กินของอร่อยนะเว้ย
อันนี้ไม่ อร่อยจริง
แล้วขอลองดมกลิ่นหน่อย
จริงบอก
เฮ้ยกินดีกินดีกิน
เฮ้ยกลิ่นดีกลิ่นดีกลิ่นดี
แล้วนะ
ดีกินดีกินดี
กลิ่นดี
กินดี
อร่อยนะ
ของดี อันนี้ของดี
อร่อยอร่อยอร่อย น้ำดื่มโรงพยาบาลเกษมราษฎร์ ต้องใส่ไปขนาดไหน
ประมาณนี้พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
โอ้ยโอ้
เราชอบกินซุปมิโซะใช่ไหม
ฮะ
ซดแบบซุปมิโซะ
มันโบแมนมิโซะดิ
เนี่ยอย่างเงี้ยกินอร่อยนะ
ขอลองอ่ะ
อร่อยมากเลย นี่ไงเราบดให้แล้วเราเป็นห่วงนายนะเนี่ยเราเป็นห่วงมากเลยนะเนี่ย
อุ้ย เบานะบทลงโทษอันนี้เบามากเลย EP ที่แล้วเรานี่คือแบบทุ่มกันกระทืบกันต่อยกันเจ็บตัว
กินได้แล้ว เฮ้ยเดี๋ยวมันเจ็บนะมันไม่ดี
บทลงโทษนี้เบามากอะ
เอาเลยเหรอ
3 2 1จัดมา
ซุปมิโซะ
บอกเลยนะครับอย่าหาทำนะ
แค่นี้พอได้ไหม
อึกสุดท้ายซดใหญ่ๆให้หมดเลยทีเดียว ในที่สุดก็หมดแล้ว
คือบอกก่อนนะครับว่าอันเนี้ยมันเหมาะกับการที่เอาโรยข้าวได้เอาแบบกินธรรมดาได้แต่อย่างเงี้ยอย่าหาทำนะครับผมโอเคแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับผมบ๊อบบี้ครับ
ครับเฟรมเด็กครับผม
เบนนี่จ้า
ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์ให้ด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ ไปปิดกล้องไปปิดกล้อง
กินเนี่ย
เดินไปปิดกล้องแบบที่พี่ทำเดินไปปิดกล้อง